วัยทอง ท้องผูกพุงใหญ่ นอนไม่หลับหน้าเหี่ยว ไขมันพอกตับทำยังไงดีให้ร่างกายไม่โทรมห่างไกลมะเร็งด้วยนะครับ เรามา checklist กันนะฮะว่าอาการวัยทองมีอะไรบ้าง หลายคนเนี่ยเป็นซึมเศร้าได้ง่ายขึ้น บางคนนอนไม่หลับ ใครขี้หลงขี้ลืมแล้วบ้าง เราไล่ลงมาที่ดวงตานะครับ ก็จะเริ่มตาพร่ามัว มองไม่ค่อยชัด เริ่มมีต้อที่ตานะฮะ เรื่องผิวหนังและผมนะครับ ผิวคุณจะแห้ง ผิวหยาบ ผิวไม่เรียบ แล้วก็มีผมร่วง คุณเริ่มมีอุณหภูมิทางร่างกายที่ควบคุมผิดปกติ ขี้ร้อนขี้หนาวนะฮะ เดี๋ยวร้อนวูบวาบตื่นมากลางดึกแล้วเหงื่อออกเต็มไปหมดเลย หรือบางคนนะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วย ถ้าผิดจังหวะนี้ต้องไปตรวจนะ ประจำเดือนจะเริ่มมามาขาดขาดผู้ป่วยสูงวัยส่วนใหญ่นะฮะไม่รู้ว่ามันมีโรคกล้ามเนื้อฝ่อโรคกระดูกพรุนแล้วมันเป็นโรคที่ทำให้คุณอายุสั้น ปัจจัยที่สัมพันธ์โดยตรงกับอายุที่ยั่งยืนก็คือกล้ามเนื้อและกระดูกที่ไม่ฝ่อไม่พรุนวัยทองแล้วคุณจะอ้วนง่ายผอมยากพุงป่อง มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย กระดูกกล้ามเนื้อก็จะยิ่งฝ่อเรื่องไขมันในเลือดก็จะยิ่งไม่ดี การนอนหลับก็จะยิ่งยาก อันนี้เป็นโปรตีนสำหรับผู้ป่วยวัยทอง ผู้ป่วยท้องผูกผู้ป่วยไขมันในเลือดสูง ใครอยากได้พิมพ์ว่าโปรตีนใน inbox นะครับ อาหารที่ไม่เหมาะเลยสำหรับผู้ป่วยวัยทอง เป็นวัยทองท้องผูกไขมันเลวในเลือดสูง อาหารไม่ย่อย เลี่ยงสิ่งเหล่านี้สุดชีวิตก็คือผลิตภัณฑ์จากนมวัว ผลิตภัณฑ์จากนมวัวแปรรูปข้างหลังหมอนี่นะฮะ ถ้าคุณเป็นฝรั่งคุณกินได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนไทย คุณเป็นคนเอเชีย คุณต้องระวังชีส เนย นมวัว พวกนี้ทำให้คุณท้องผูก เพราะว่าเขามีน้ำตาลแลคโตส ผลิตภัณฑ์จากนมทั้งหลายไม่ได้ช่วยให้กระดูกคุณแข็งแรงมิหนำซ้ำจะทำให้กระดูกคุณอ่อนแอซะด้วยซ้ำเพราะเขามีความเป็นกรดสูง เขามีแคลเซียมก็จริงนะ แต่กระดูกคุณไม่ได้ประกอบด้วยแคลเซียมอย่างเดียว ผู้ป่วยวัยทองหลายคนไม่รู้ว่ากระดูกของคุณประกอบไปด้วยแมกนีเซียม โปรตีน คอลลาเจน แคลเซียม โอเมก้าสามนะ แล้วเกลือแร่อย่างอื่น ดังนั้นถ้าคุณเป็นวัยทองนะฮะ แล้วคุณยังดื่มนม ยังกินชีส ยังกินเนยเป็นประจำ เป็นตัวที่ทำให้คุณท้องผูก อันนี้เป็นโปรตีนสำหรับผู้ป่วยวัยทอง ผู้ป่วยท้องผูก ผู้ป่วยไขมันในเลือดสูง ใครอยากได้พิมพ์ว่าโปรตีนใน inbox นะครับ ผู้ป่วยวัยทองฟังให้ดีๆ ผู้ป่วยวัยทองที่กระดูกบางกระดูกพรุนกล้ามเนื้อฝ่อให้กินโปรตีนและแคลเซียมจากพืชก่อน หรือจากปลาและอาหารทะเลข้างหลังก็ได้นะครับ โดยเฉพาะน้องปลาแซลมอนดีมากๆ ปลากุ้งหอยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้สูงวัยนะครับ เพราะเขามีเกลือแร่มีโปรตีน แล้วก็มีโอเมก้าสาม ผู้สูงวัยที่ท้องผูกกระดูกบางกระดูกพรุนกล้ามเนื้อฝ่อเนี่ยกินโปรตีนจากพืชและสัตว์ทะเล แต่ถ้าเกิดคุณเป็นวัยทองนะครับ แล้วคุณชอบกินพวกเนื้อตากแห้งหรือเนื้อลมควันนะครับ หรือว่าเนื้อสำเร็จรูปอย่างเช่นข้างหลังผมเนี่ยเนาะแฮมสแปมไส้กรอกลูกชิ้น แบบนี้ไม่ค่อยดีครับ อาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรดทำร้ายกระดูกคุณทำให้ไขมันในเลือดคุณสูงทำให้ท้องคุณผูก อันนี้เป็นโปรตีนสำหรับผู้ป่วยวัยทอง ผู้ป่วยท้องผูก ผู้ป่วยไขมันในเลือดสูง ใครอยากได้พิมพ์ว่าโปรตีนใน inbox นะครับ ดังนั้นถ้าคุณเป็นวัยทองแก้ปัญหาแรกก่อนเลยนะ ก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อฝ่อแล้วก็เรื่องของท้องผูกกากใยและโปรตีนจากพืชมีอะไรบ้างเทมเป้ถั่วเหลืองวัยทองต้องกินถั่วเหลืองนะ มันช่วยสู้มะเร็งเต้านม เป็นวัยทองท้องผูกกินโปรตีน กากใยและไฟโตเอสโตรเจนจากพืชจะทำให้อาการวัยทองคุณดีขึ้น จะทำให้อาการท้องผูกนอนไม่หลับคุณดีขึ้น ข้าวคีนัวแทนข้าวขาวโปรตีนสูงกากใยสูงทำให้คุณขับถ่ายดีถั่วเลนทิลถั่วลูกไก่ถั่วเหลืองที่เป็นลูกเอาไปต้มเอาไปหุงกินเหมือนกินข้าว แล้วคุณจะขับถ่ายดี คุณจะฮอร์โมนเพศดีขึ้น คุณจะสู้มะเร็งเต้านม คุณจะสู้เรื่องไขมันพอกตับด้วย สุดยอด superfood ที่คนวัยทองต้องกินก็คือเมล็ดแฟลกคนที่เป็นวัยทองต้องกินทุกวันเลยนะครับ เพราะเขามีโอเมก้า สาม โอเมก้า หก โอเมก้า เก้า ที่ดีต่อคนที่เป็นวัยทอง อันนี้เป็นโปรตีนสำหรับผู้ป่วยวัยทอง ผู้ป่วยท้องผูก ผู้ป่วยไขมันในเลือดสูง ใครอยากได้พิมพ์ว่าโปรตีนใน inbox นะครับ วัยทองที่ท้องผูกต้องกินสับปะรดกินก่อนอาหารมะละกอ กินก่อนอาหารกีวีกินก่อนอาหาร มะนาวนะครับบีบมะนาวใส่น้ำกินก่อนอาหาร กินบลูเบอร์รี่หลังอาหารแอปเปิลเอาแบบสีเข้มๆกินก่อนอาหาร ลองทำดูกินผลไม้ก่อนอาหารสูตรหมอโอ๊คสู้ท้องผูกสู้มะเร็งลำไส้แล้วคุณจะขับถ่ายโคตรดี เพราะคุณกินผลไม้ที่มีกากใยและมีเอนไซม์ช่วยย่อยลงไปปูพื้นให้ท้องคุณก่อน แล้วคุณก็ค่อยกินอาหารลงไป แบบนี้ลำไส้คุณจะดีมากๆ ดีสุดๆ ขับถ่ายดีสุดๆ แล้วถ้าคุณยังขับถ่ายไม่ดีให้เพื่อนๆไปเพิ่มสารสกัดที่มีชื่อว่า digestive enzyme ของหมอโอ๊คผมให้คุณพ่อคุณแม่กิน พ่อหมอแม่หมอเนี่ยน้ำย่อยน้อยท้องผูกกินอะไรแล้วก็ขับถ่ายมีปัญหา ผมเลยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ Organic Digestive Enzyme ก่อนอาหารและหลังอาหาร เป็นแบบเคี้ยวเหมือนกินลูกอม แต่มันมาจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สกัดมาจากผักผลไม้ ยี่สิบ กว่าชนิดใครที่ท้องผูกให้กินก่อน หนึ่ง และหลังอาหาร หนึ่ง ใครสนใจอยากดูสูตรพิมพ์ว่าช่วยย่อยนะครับโปรตีนจากพืชทุกตัวที่หมอบอกที่มีกากใยสูงนะครับที่คนวัยทองต้องกินเนี่ยผมนำมาสกัดเป็นโปรตีนพืช BioPure โปรตีนพืชกากใยสูงนะฮะหนึ่งซองมีโปรตีน สามสิบสี่ กรัมนะฮะแล้วก็มีโปรไบโอติกมีวิตามิน สิบ ชนิดกินแล้วคุณจะอิ่มไขมันในเลือดคุณจะดีขึ้นเพราะกากใย หกพัน มิลลิกรัมนะฮะคุณจะไม่หิวไม่กินจุกจิกคุณจะขับถ่ายโคตรดีแล้วถ้าคุณ weight training แล้วกินตัวนี้ของหมอกล้ามเนื้อคุณจะฝ่อช้ามากๆแล้วคุณจะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเพิ่มมวลกระดูกได้ดีสุดๆเพราะโปรตีนของหมอโอ๊คไม่มีน้ำตาลใช้หล่อฮังก้วยกับหญ้าหวานมีโปรตีนเข้มข้น แปดสิบห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งซอง สี่สิบห้ากรัมมีโปรตีน สามสิบสี่ กรัมอันนี้เป็นโปรตีนสำหรับผู้ป่วยวัยทองผู้ป่วยท้องผูกผู้ป่วยไขมันในเลือดสูงอ้วนง่ายผอมยากนะฮะหิวกินจุกจิกไม่ชอบกินโปรตีนที่ปรุงแต่งเยอะต้อง BioPure ของหมอโอ๊คเท่านั้นผมกินเองทุกวันคุณพ่อคุณแม่หมอกินเองทุกวันนะฮะใครอยากได้พิมพ์ว่าโปรตีนใน inbox นะครับสุดยอดผักบำรุงผู้ป่วยวัยทองแก้อาการวัยทองแก้อาการเอสโตรเจนผิดสมดุลแก้อาการร้อนวูบวาบตื่นมาแล้วเหงื่อออกให้คุณกินผักที่มีสารดิมเยอะๆก็คือผัก พวกนี้นะครับผมนะผักตระกูลกระหล่ำทั้งหลายนะฮะกระหล่ำปีกระหล่ำปีม่วงกระหล่ำดอกดีมากๆนะครับพวกนี้นะฮะเป็นสุดยอดผักของผู้ป่วยวัยทองพวกนี้ก็ดีนะครับ bok choy นะครับดีมากๆเลยถ้าอยากจะไขมันเลวลดไตรกลีเซอไรด์ดีนอนหลับดีก็คือลดแป้งของทุกมื้อเลยนะลดข้าวลงไม่ต้องกลัวไม่อิ่มนะอิ่มแน่นอนทำตามสูตรหมอแล้วคุณจะผอมลง ห้าถึงสิบ โลแบบชิวๆแล้วไขมันเลวเลือดลดลงหล่อฮังกล้วยได้ไหมนะฮะหล่อฮังกล้วยดีนะครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหล่อฮังกล้วยเนี่ยโอเคหมอมีสูตรหล่อฮังกล้วยให้ด้วยเป็นหล่อฮังกล้วยที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆใช้ทดแทนความหวานได้นะฮะใครอยากได้สูตรก็พิมพ์ว่าหล่อฮังกล้วยนะครับกินตามนี้เลยนะใครที่เอาจริงคือผักลองต้มกินกับอาหารทะเลโดยเฉพาะปลาแซลมอนเอาไปผัดกินกับผักตระกูลกระหล่ำไปผัดน้ำมันหอยก็ได้ไปผัดเห็ดก็ได้แต่ไม่ใส่เนื้อติดมันถ้าคุณจะใส่เนื้อใส่ไข่ไม่มีปัญหานะแต่ขอเป็นเนื้อไม่ติดมันกับไข่ที่ออร์แกนิกแล้วถ้าจะให้ดีก็คือผักตระกูลกระหล่ำที่หมอบอกไปเมื่อกี้บรอกโคลี bok choy อาร์ติโชกกระหล่ำปีกระหล่ำดอกกระหล่ำปีม่วงนะฮะพวกนี้มันมีสารหนึ่งที่จะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงได้เพิ่มปลาเพิ่มโปรตีนถ้าจะให้ดีนะครับผมแนะนำว่าเอาถั่วเลนทิลถั่วลูกไก่ถั่วห้าสีไปต้มแล้วก็มาผัดยำรวมกันโอเคแบบนี้คุณจะไขมันเลวลดคุณจะขับถ่ายโคตรดีหายจากโรคไขมันในช่องท้องถ้าเป็นไปได้ให้คุณเสริมเพิ่มนะครับเป็นสารสกัดโอเมก้าสามกินพร้อมอาหารมันจะช่วยลดไขมันเลวคุณได้ขอดูสูตรของหมอโอ๊คได้พิมพ์ว่าโอเมก้านะครับแก้ไขมันเลวลดไขมันในเลือดลดพุงเร่งด่วนสำหรับผู้ป่วยวัยทองสำหรับผู้ป่วยที่ท้องผูกนอนไม่หลับหน้าเหี่ยวหน้าแก่นะครับมื้อเย็นกินเกาเหลาอย่างเดียวเพิ่มโยเกิร์ตเพิ่ม cacao nib เป็นโกโก้แท้ที่มีไขมันดีเพิ่มอะโวคาโดเพิ่มเมล็ดฟักทองเพิ่มเมล็ดทานตะวันเพิ่มโปรตีนพืชของหมอโอ๊คนะครับกินในมื้อเย็นรับรองว่าท้องผูกดีขึ้นอิ่มนานไขมันในเลือดดีหน้าเด็กลงแน่นอนนะครับหมอคัดมาให้แล้วคุณไม่ต้องลองผิดลองถูกถ้าอยากขายแบบเร็วขึ้นไปอีกเพิ่มโปรไบโอติกจากโยเกิร์ตก่อนเนาะหรือจากอาหารเสริมที่หมอบอกก็จะเป็นเสริมโปรไบโอติกแบบเม็ดหรือแบบซองก็ได้นะครับให้กินก่อนนอนเรื่องโปรไบโอติกผมใส่ไว้ให้ในโปรตีนพืชของหมออยู่แล้วใครยังไม่รู้ใครยังไม่มีกินนะอยากได้ก็พิมพ์ว่าโปรตีนการนอนไม่หลับผู้ป่วยที่เป็นวัยทองนอนไม่หลับตื่นมาแล้วร้อนวูบวาบอันเนี้ยคุณต้องไปตรวจเรื่องของฮอร์โมนว่าโปรเจสเตอโรนหรือเอสโตรเจนมันต่ำหรือมันสูงขนาดไหนถ้าโปรเจสเตอโรนหรือเอสโตรเจนคุณไปตรวจมาแล้วมันผิดปกติเราก็ต้องแก้ไขไม่แนะนำให้ไปกินยาคุมแบบมั่วๆหลายคนให้ยาคุมกินก็ดีขึ้นแต่ดีขึ้นไม่สุดแล้วยาคุมส่วนใหญ่ที่เป็นยากินข้างนอกมันเป็นสังเคราะห์มันไม่ได้ใกล้เคียงธรรมชาติแต่มันจะมีฮอร์โมนที่ใกล้เคียงธรรมชาติเรียกว่า bioidentical hormone เป็นแบบครีมทาอันนี้แพทย์ชะลอวัยเราจะใช้ในการรักษาคนไข้ที่เป็นวัยทองต้องมาตรวจกับหมอนะฮะหรือกับหมอคนไหนก็ได้นะฮะที่ตรวจฮอร์โมนเชิงลึกได้เรื่องนอนไม่หลับนอกจากเรื่องการตรวจฮอร์โมนแล้วคุณต้องเพิ่มเรื่องของแมกนีเซียมในอาหารที่คุณกินเกลือแร่แมกนีเซียมมันช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นสำหรับแมกนีเซียมให้กินก่อนมื้อเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะครับนะพิมพ์ว่าแมกนีเซียมนะฮะถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่นอนไม่หลับท้องผูกปวดหัวเป็นไมเกรนหรือว่าอารมณ์แปรปรวนบ่อยๆเพื่อนๆต้องเสริมแมกนีเซียมแล้วไม่ต้องกลัวว่าเราจะกินเกินนะครับเพราะว่าแมกนีเซียมหนึ่งเม็ดมันจะมี elemental magnesium เองจริงๆประมาณ ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณทั้งหมดที่เขาบอก ดังนั้นแมกนีเซียมใครที่กินอยู่ไม่ต้องกลัวนะว่าคุณจะกินเกินมันค่อนข้างเป็นไปได้น้อย แล้วร่างกายเราต้องใช้แมกนีเซียมในปริมาณที่มาก โดยเฉพาะคนที่กระดูกบาง กระดูกพรุนหรือเป็นความดันหรือนอนไม่หลับหรือท้องผูก อันเนี้ยคุณอาจจะขาดแมกนีเซียมหนักๆเลย ดังนั้นอาหารอะไรมีแมกนีเซียมเยอะเมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง กินเมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง และชาคาวนิบโรยกินกับโยเกิร์ตในมื้อเย็น แบบนี้นะฮะคุณจะหลับดีมากๆ แล้วคุณจะท้องผูกดีขึ้นสำหรับแมกนีเซียมให้กินก่อนมื้อเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะครับนะพิมพ์ว่าแมกนีเซียมนะฮะสำหรับผู้ป่วยวัยทองที่ท้องผูกร้อนวูบวาบนอนไม่หลับป่วยง่าย คือการออกกำลังกายและการรับแสงแดดเป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่ผมสอนให้กับคนไข้และนักเรียน คุณจะนอนหลับดี คุณจะขับถ่ายดี คุณจะอารมณ์ไม่แปรปรวนสู้โรคซึมเศร้าด้วย หมอย้ำนะฮะวิตามินที่สำคัญที่สุดและจริงๆเขาไม่ใช่วิตามินด้วย เขามีหน้าที่เป็นผู้ควบคุมฮอร์โมนตัวหนึ่ง นั่นก็คือวิตามินดี เป็นวิตามินที่เราเรียกว่าวิตามิน แต่จริงๆ มันไม่ใช่วิตามิน มันคือฮอร์โมนนะครับ มีหน้าที่ควบคุมกระดูกกล้ามเนื้อ ความเจ็บปวด เรื่องการนอนหลับ เรื่องความดัน เรื่องเบาหวาน และอีกมากกว่า หนึ่งร้อย กระบวนการทางชีวเคมีที่ใช้วิตามินดี โอเคนะฮะ วิตามินดีเนี่ยให้ตากแดดตอนเช้าไม่เกิน เก้าโมง ตอนเย็นหลัง สี่โมง และกินวิตามิน ดี สาม บวก เค สอง ใครยังไม่มีกินขอดูสูตรของโมกได้ หนึ่งกระปุกกินได้เป็นปีเลยนะฮะ พิมพ์ว่า ดี เค คุณร้านป้ายหอมบอกว่าผมก็ยังนอนไม่ค่อยหลับ เรื่องนอนไม่หลับอย่างที่หมอบอกนะฮะ มันมีหลายปัจจัย ตื่นนอนมาตากแดดหรือยัง เลี่ยงชากาแฟคาเฟอีนหรือยัง นั่งสมาธิหรือยัง ไม่กินก่อนนอนสี่ชั่วโมงแล้วหรือยัง ออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันแล้วหรือยัง เหยียบดินเหยียบหญ้าทุกวันแล้วหรือยัง นั่งสมาธิก่อนนอนแล้วหรือยัง ใส่แว่นตาตัดแสงสีฟ้าทันทีหลังพระอาทิตย์ตกแล้วหรือยัง ไม่เล่นมือถืออย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนแล้วหรือยัง ลองกินอาหารที่มีแมกนีเซียมสูงทุกมื้อแล้วหรือยัง ลองเสริมเมลาโทนินตอนหนึ่งทุ่มทุกวันแล้วหรือยัง ให้กินตอนหนึ่งทุ่มกินสองเม็ดได้เลย หมอเปลี่ยนสูตรเมลาโทนินให้โดสต่ำลงแต่มีสารธรรมชาติอันอื่นให้ช่วยเราผ่อนคลายและนอนหลับได้ดีมากขึ้นใครนอนไม่หลับนะฮะก็พิมพ์ว่าเมลานะฮะโอเค วันนี้ประมาณนี้ก่อน ขอให้ทุกคนแข็งแรงไร้พุง อายุยืน มีความสุข ผมหมอโอ๊ค สุภฤกษ์แพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพอเมริกันบอร์ด ลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ